ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนประจำตัวของชาวราศีมิถุนนะครับก็คือดาวพุธการที่ดาวพุธของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีสิงห์เรียกได้ว่าพุธติดตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เป็นอุจจาวิราชมหาจักรและก็ราชาโชคและอิทธิพลของดาวพุธณตำแหน่งเรือนสิงห์ตรงนี้ยังได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อีกด้วยถือว่าพุธณตรงนี้ของชาวราศีมิถุนนั้นนับว่าเป็นพุธที่อยู่ในจุดที่แข็งแรงและก็มั่นคงกันเป็นอย่างยิ่งกันเลยทีเดียวสิ่งที่สำคัญนะครับดาวพุธก็ยังโคจรนะครับร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์ซึ่งถือว่าติดตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอีกส่งผลทำให้อาทิตย์กับพุธเวลาอยู่ร่วมกันเป็นดาวคู่วิชาการเป็นดาวสร้างความน่าเชื่อถือให้แก่ชาวราศีมิถุนเป็นอย่างดีช่วงเวลานี้ครับชาวราศีมิถุนจะคาดหวังความสำเร็จหรือต้องการอะไรก็แล้วแต่นะครับมักจะมีความราบรื่นเกิดขึ้นหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังอยู่มักจะเป็นไปตามเป้าหมายของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะถือว่านะครับอยู่ร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นเกษตราธิบดีอยู่ร่วมกันขณะที่ดาวพุธเองก็แข็งแรงกันเป็นอย่างดีขับเคลื่อนชีวิตคุณเป็นอย่างดีมีความก้าวหน้ากันเป็นอย่างดีมีความราบรื่นที่จะส่งผลลัพธ์ความสำเร็จให้แก่ชาวราศีมิถุนกันเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันซึ่งถึงแม้นะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนในเวลาตีห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีดาวพุธของคุณนะครับจะเป็นลักษณะของการเดินโสดพุ่งทะยานไปข้างหน้านะครับเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกันก็จริงหลุดพ้นจากอิทธิพลของการเป็นอุจจาวิราชมหาจักรและก็ราชาโชคก็จริงแต่ตำแหน่งที่ดาวพุธเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกันกลับเป็นตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมซะอีกนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวพุธณเรือนกันถือว่าเป็นดาวพุธที่แข็งแรงที่สุดในรอบจักรราศีทั้งหมดนั่นเองหรือเรียกได้ว่านะครับดีที่สุดในรอบหนึ่งปีกันเลยทีเดียวสำหรับดาวพุธณตำแหน่งนี้นั่นเองฉะนั้นการที่ดาวพุธของคุณนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนราศีกันซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนของเกษตราธิบดีและก็เป็นภพเรือนของมหาอุดตรงนี้และก็ติดตำแหน่งอีกอย่างนึงก็คืออุดมเกณฑ์อีกด้วยอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวฉะนั้นตรงนี้นะครับจุดของชาวราศีมิถุนคุณก็จะได้รับอานิสงส์ด้านดีด้านบวกเกิดขึ้นในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าชีวิตของคุณคาดหวังกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรียกได้ว่านะครับช่วงเวลานี้ของคุณนั้นจะเกิดความมั่นคงเกิดขึ้นชีวิตของคุณนะครับจะมีแรงไฟแรงฮึดเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ช่วงเวลานี้คุณจะมีลูกขยันกันอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวเพราะคุณจะมีดาวอังคารประกบคู่กันอยู่อังคารได้ตำแหน่งมหาจักรอังคารคือดาวแห่งความขยันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่มีอยู่เคียงข้างกับดาวพุธตรงนี้ก็จะยิ่งเป็นแรงกระตุ้นนะครับให้คุณเองมีไฟในการที่อยากจะมีชีวิตที่ขับเคลื่อนเพื่อพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่กันเลยทีเดียว ส่งผลทำให้นะครับสำหรับในเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีมิถุนนั้น นับว่าเป็นเดือนที่คุณจะประสบความสำเร็จดีมาก ลงตัวมากๆในชีวิตของคุณตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียว ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีมิถุนคือดาวพฤหัสการที่ดาวพฤหัสของคุณโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของภพลาภะเรือนของโชคลาภมีความสำเร็จเกิดขึ้นดีมากนะครับพฤหัสณตำแหน่งนี้ติดตำแหน่งเป็นราชาโชค และก็ยังไม่พอยังได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อีกด้วย ฉะนั้นนะครับชาวราศีมิถุนจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการงานของคุณอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียว มีรูปแบบของการงานที่ก้าวหน้า มีรูปแบบของการงานที่ประสบความสำเร็จ ใครคาดหวังตำแหน่ง มีรูปแบบของการเติบโตได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นเหมือนที่บอกไปแหละครับในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบแปดถือว่าหนึ่งกับสี่หรือดาวคู่วิชาการตรงนี้อยู่ร่วมกันนับว่าคุณพูดจาอะไรไปนำเสนออะไรไปคุณก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีผู้หลักผู้ใหญ่ก็เชื่อถือคุณเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆในการที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในการงานของคุณใครคาดหวังตำแหน่งใครคาดหวังเกี่ยวกับการที่จะนำเสนอหรือประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับธุรกิจช่วงเวลานี้ก็จะประสบความสำเร็จได้ดีเกิดขึ้นเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่คุณพูดจาอะไรก็น่าเชื่อถือไปซะทุกอย่างหรือทำอะไรแล้วคนก็เชื่อเอาซะทุกอย่างกันเลยทีเดียวยิ่งหลังจากวันที่ยี่สิบแปดกันยาก็ยิ่งดีเข้าไปอีกนะครับเพราะมันสื่อถึงในรูปแบบของความมั่นคงเกิดขึ้นแล้วนั่นเองส่งผลทำให้การงานของคุณในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนก็ยังเป็นทิศทางที่บวกอยู่และก็ดีตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับเมื่อการงานสำเร็จแล้วดาวประจำตัวก็เดินดีแล้วนะครับการเงินของคุณก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันอิทธิพลของชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้ดาวศุกร์โคจรเข้าไปสู่ในเรือนของกรกฎตรงนี้ศุกร์นะครับเป็นดาวมาจากภพปุตตะความสุขความบริบูรณ์โคจรไปอยู่ในเรือนการเงินนะครับซึ่งถือว่าได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคคุณก็จะมีโชคดีเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันใครคาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จดาวศุกร์มาจากภพปุตตะซึ่งถือว่ามาจากภพการเสี่ยงอยู่แล้วฉะนั้นเมื่อมาอยู่ในเรือนการเงินแถมมาจากเป็นติดตำแหน่งราชาโชคแบบนี้นะครับก็จะยิ่งส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวในเรื่องราวของการเงินที่จะได้อะไรมาแบบฟลุกฟลุกกับเขาเกิดขึ้นได้ลุ้นได้เลยครับในช่วงเวลานี้การเงินของคุณถือว่าขยับดีมากๆเกิดขึ้นนั่นเองฉะนั้นนะครับก็ถือว่าการเงินของชาวราศีมิถุนก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คุณลงตัวแล้วก็คุณสำเร็จได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องราวเกี่ยวกับโชคลาภคุณคาดหวังได้เลยเพราะช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาโชคลาภของคุณที่จะมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือคุณลุ้นได้เลยทีเดียวเกี่ยวกับโชคลาภนั่นเอง และนอกจากนั้นนะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวศุกร์เองนะครับโคจรมาอยู่ในเรือนของการเงินตรงนี้มันอาจจะตีความหมายได้ว่านะครับช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีรายจ่ายเยอะนะครับเกี่ยวกับการที่จะซื้อความสุขให้กับตัวเองก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่อย่างน้อยๆคุณก็จะมีเงินเข้ามาให้เพียงพอแล้วครับก่อนที่คุณจะใช้ออกไปอย่างมีความสุขเกิดขึ้นนั่นเองจึงถือได้ว่านะครับในเดือนนี้นั้นนะครับของชาวราศีมิถุนถือว่าการเงินของคุณลงตัวกันเลยทีเดียวทำให้คุณรู้สึกว่าการเงินเข้ามามากพอที่คุณจะสามารถซื้อความสุขสนองกิเลสสนองตัณหาให้กับชีวิตของคุณเกิดขึ้นได้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของชาวราศีมิถุนก็คือดาวพฤหัสการที่ดาวพฤหัสของคุณนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีเมษตรงนี้เรียกได้ว่าพฤหัสหรือดาวประจำตัวด้านความรักของคุณซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวเกี่ยวกับในเรื่องการงานของคุณด้วยโคจรไปอยู่ในจุดที่ดีอย่างลาภะหรือเรือนของโชคลาภก็เท่ากับว่านะครับคู่รักของคุณจะประสบความสำเร็จดีในชีวิตของเขาจงส่งผลอานิสงส์ที่บวกบวกให้แก่ชาวราศีมิถุนได้พบเจอกับในเรื่องราวที่ดีๆที่คู่รักประสบความสำเร็จและโชคนั้นก็มาถึงตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของคำทำนายนั่นเองว่าดาวคู่ครองของคุณโคจรอยู่ในเรือนลาภะเรือนโชคลาภได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคเพราะฉะนั้นคู่จะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของโชคเกิดขึ้นนั่นเองยิ่งนะครับอิทธิพลของดาวราหูกำลังจะหลุดไปแล้วจากการที่อยู่ร่วมเรือนกันกับดาวพฤหัสตรงนี้นะครับก็จะยิ่งดีขึ้นมากๆนะครับเกี่ยวกับชีวิตคู่ของคุณก่อนหน้านี้คู่อาจจะมีจุดอึดอัดมีความไม่ชัดเจนอะไรบางอย่างอยู่เกิดขึ้นถึงแม้จะมีรูปแบบของชีวิตที่ดีขึ้นก็จริงแต่มันก็ยังมีราหูที่เข้ามาเบียดเบียนตลอดกันอยู่นะครับซึ่งราหูจะมีเกณฑ์การโยกย้ายออกไปแล้วนะครับสำหรับในเดือนตุลาคมในวันที่สิบเจ็ดตุลาราหูจะยกออกไปนะครับจากเรือนของเมษทำให้ดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ครองของคุณก็จะอยู่โดดเดี่ยวทำให้เรื่องราวของชีวิตคู่ก็จะมีความสมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งชีวิตคู่ที่ก่อนหน้านี้อึดอัดติดขัดก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางเข้าล่องเข้ารอยอีกครั้งเกิดขึ้นนั่นเอง จึงนับได้ว่านะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตคู่ครองของชาวราศีมิถุนสำหรับในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีกันเลยทีเดียวแต่เพียงแค่ว่าถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ต้องรอกันหน่อยรอหลังจากวันที่สิบเจ็ดตุลาจึงจะลงตัวมากๆกันเลยทีเดียวและแน่นอนแหละครับคนโสดก็ไม่ต้องรีบหรอกครับหลังสิบเจ็ดตุลาคมค่อยว่ากันนั่นเองเกี่ยวกับชีวิตโสดของคุณที่จะพร้อมที่จะเปิดรับใครต่างๆเข้ามาในชีวิตที่จะเป็นคนดีเกิดขึ้นอย่างเต็มที่นั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนกันยายนนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับในเดือนนี้ของชาวราศีมิถุนนั้นนับว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆเป็นเดือนที่ลงตัวในทุกๆเรื่องราวกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินหรือรวมถึงในเรื่องของความรักนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวแล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวนะครับส่งผลทำให้ชาวราศีมิถุนสำหรับในเดือนกันยายนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆที่คุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านหรือเรียกว่าเป็นเดือนที่จะเพอร์เฟกต์กันเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีมิถุนในเดือนกันยายนนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ ในเดือนหน้านะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว แอดไลน์ของผมมาได้เลยครับนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ